มีคำถามน่าสนใจจากน้องๆค่ะว่า การแต่งงานกับชาว Canadian สามารถช่วยให้คู่สมรสเนี่ยยื่นขอ PR Permanent Residency ได้หรือไม่ คำตอบคือได้ค่ะ เราสามารถที่จะทำ PR ผ่าน Family Sponsorship Program ได้ค่ะ ซึ่งก็มีรายละเอียดและก็ข้อแนะนำดังนี้นะคะ อย่างแรกค่ะ สิทธิในการสมัคร PR ผ่านการแต่งงาน คู่สมรสชาว Canadian เนี่ยสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุน เรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ให้กับคู่สมรสของตนในการยื่นขอ PR ได้นะคะ ซึ่งการยืนยันความสัมพันธ์เนี่ยต้องแสดงหลักฐานว่าการแต่งงานเป็นจริงค่ะ ไม่ได้เป็นการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ทางการเข้าเมือง เรียกภาษาอังกฤษว่า marriage of convenience
Oh no!
สำหรับข้อกำหนดสำหรับผู้สนับสนุนซึ่งเป็นสปอนเซอร์เนี่ยนะคะ ต้องมีสถานะเป็น Canadian citizens หรือว่า permanent resident และต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป นอกจากนั้นแล้วก็ต้องไม่ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นผู้สนับสนุน อย่างเช่น เคยล้มละลาย หรือว่าเคยถูกดำเนินคดีอาญาบางประเภทนะคะ และข้อดีก็คือไม่ต้องพิสูจน์รายได้ขั้นต่ำสำหรับคู่สมรส ซึ่งยกเว้นในกรณีที่มีบุตรติดมาด้วยค่ะ ทีนี้ก็มาดูประเภทของ sponsorship กันนะคะ ถ้าเป็น inland sponsorship ใช้ในกรณีที่คู่สมรสที่เป็นชาวต่างชาติอาศัยอยู่ในแคนาดา จะสามารถขอใบอนุญาตทำงานชั่วคราวระหว่างรอผล PR ได้ค่ะ ส่วนอีกประเภทหนึ่ง Outland Sponsorship ใช้ในกรณีที่คู่สมรสที่เป็นชาวต่างชาติยังอยู่ต่างประเทศค่ะ แล้วเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างล่ะคะ มาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะขาดไม่ได้ใบทะเบียนสมรสนะคะ marriage certificate แล้วก็อย่างที่สองค่ะ หลักฐานความสัมพันธ์อย่างเช่น รูปถ่าย การสนทนา หลักฐานการเดินทางร่วมกันในอดีตค่ะ ถัดมาก็คือ passport ก็คือหนังสือเดินทาง และก็เอกสารส่วนตัวของคู่สมรสที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ proof of sponsorship eligibility จากฝ่ายชาว Canadian นะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือใบรับรองความประพฤตินะคะ police clearance เตรียมไปให้พร้อมนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการสมัครนะคะ 1 ค่ะ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มจากเว็บไซต์ของ IRCC ป้าพูดถึงอยู่เสมอนะคะ Immigration Refugees and Citizenship Canada แล้วก็อย่างที่ 2 ก็นำมากรอก แล้วก็ส่งเอกสารพร้อมค่าธรรมเนียมค่ะ ค่าธรรมเนียมก็ประมาณ 1,080 เหรียญแคนาดา ซึ่งก็จะรวมค่าประมวลผล PR แล้วก็ค่า Right of Permanent Residence ด้วยนะคะ และสุดท้ายเลยค่ะ ก็รอผลการตรวจสอบเอกสาร และรอการเรียกสัมภาษณ์ถ้าหากว่าจำเป็นนะคะสำหรับระยะเวลาในการดำเนินการนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 12-18 เดือน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของ sponsorship แล้วก็ปริมาณใบสมัครในช่วงนั้นๆนะคะ ท้ายที่สุดค่ะ ข้อควรระวังนะคะ น้องๆต้องระวังการให้ข้อมูลเท็จ หรือว่าการแต่งงานปลอมๆ เพราะว่าอาจจะถูกปฏิเสธ แล้วก็ถูกแบนจากการสมัครใด ๆ เลยในอนาคตนะคะ และป้าก็แนะนำให้ใช้ตัวแทนหรือว่าที่ปรึกษาด้านการย้ายถิ่นฐาน ที่ได้รับการรับรอง RCIC ถ้าหากต้องการความช่วยเหลือค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Isaan Inter เพื่อรับชมสาระประโยชน์ใหม่ๆด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย